สนามบินนานาชาติเตโชอย่างเป็นทางการได้เปิดตัวแล้ว นี่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญสำหรับชาวกัมพูชา และเป็นความภาคภูมิใจที่เต็มไปด้วยความหมายสำคัญมาดูกันว่าสนามบินแห่งนี้มีความเป็นสำคัญอย่างไรต่อประเทศกัมพูชา และเหตุผลที่ทำให้มันเป็นสิ่งที่ควรเป็นความภาคภูมิใจของชาวเขมร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนามบินเตโช ประตูแห่งความสำเร็จและความเป็นอิสระ วันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีฮุน มาเนตของกัมพูชาได้เปิดสนามบินนานาชาติเตโชอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุด และทันสมัยที่สุดของประเทศการเปิดสนามบินแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความสำเร็จในการพัฒนาประเทศเท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงความเป็นอิสระและความมั่นคงของชาติด้วย สนามบินนานาชาติเตโชได้รับการลงทุนอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งมีเงินลงทุนเกือบ สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ และนักลงทุนหลักเป็นชาวกัมพูชา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากบริษัท Overseas Cambodian Investment Corporation โอ ซี ซี และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากสำนักงานเลขาธิการการบินพลเรือนกัมพูชา ซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาล สนามบินนี้เป็นของชาวกัมพูชา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่ใช่ของต่างชาติ เหมือนเดิมที่โฆษณาชวนเชื่อบอกว่าเป็นของต่างประเทศ ฮุน มาเนตกล่าวย้ำว่าสนามบินนี้เป็นของชาวกัมพูชาเป็นหลัก ซึ่งมีผู้ก่อสร้าง และวิศวกรมากมายเป็นชาวกัมพูชา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สนามบินนี้มีความเป็นส่วนตัวและความเป็นอิสระที่แท้จริง ความสำเร็จที่สะท้อนภาพรวมของกัมพูชา สนามบินนานาชาติเตโชไม่เพียงแต่เป็นสนามบินเท่านั้นแต่ยังเป็นสะพานเชื่อมสำคัญที่เชื่อมโยงกัมพูชากับโลกภายนอก และเป็นแรงผลักดันในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและดึงดูดนักลงทุนมายังประเทศทำให้เศรษฐกิจของประเทศได้รับการขยายตัวอย่างมาก นี่คือความสำเร็จครั้งใหม่ที่สะท้อนวิสัยทัศน์การพัฒนาระยะยาวของกัมพูชา ฮุน มาเนตกล่าวว่าสนามบินนี้จะช่วยเปิดขอบฟ้าของกัมพูชาให้กว้างไกลยิ่งขึ้น และเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ การเติบโตและการเปิดน่านฟ้า กัมพูชาได้เตรียมที่จะได้ต้อนรับเที่ยวบินตรงอีกเส้นทางหนึ่งในเร็วๆนี้ ซึ่งเป็นผลจากการเสริมความเชื่อมโยงทางอากาศและการบูรณาการทางเศรษฐกิจทำให้สามารถเปิดเส้นทางบินตรงได้มากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีการเปิดให้บริการการเปิดเส้นทางบินตรงนี้จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักลงทุนมายังกัมพูชาได้มากขึ้น สนามบินนานาชาติเตโชเป็นสนามบินขนาดใหญ่ระดับ ซี เอฟ ที่สามารถรองรับเที่ยวบินระยะไกลข้ามทวีปและเครื่องบินขนาดใหญ่ได้ ซึ่งมีรันเวย์ยาว สี่ กิโลเมตร ทำให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า สิบห้า ล้านคนต่อปี และมีแผนการพัฒนาต่อไปในอนาคตด้วยการเพิ่มรันเวย์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสาร ความเป็นสำคัญของสนามบินเตโช สนามบินนานาชาติเตโชไม่เพียงแต่เป็นสนามบินใหญ่และทันสมัยเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระและความมั่นคงของชาติ ซึ่งช่วยสนับสนุนนโยบายการเปิดน่านฟ้าของประเทศ และเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เข้มแข็ง และมีความเป็นอิสระมากขึ้น แต่ที่นี้มีความคิดเห็นแตกต่างกันว่า สนามบินนี้เป็นของชาวกัมพูชา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ มีผู้สงสัยว่าการลงทุนจากต่างประเทศมีบทบาทอะไรบ้าง คุณคิดอย่างไรกับสนามบินนานาชาติเตโช และความสำคัญของมันในการพัฒนาประเทศกัมพูชา ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญสำหรับกัมพูชา และเราต้องการฟังความคิดเห็นของคุณอย่างแน่นอน มาบอกให้รู้ว่าคุณคิดอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาในช่วงนี้